ตื่นเต้น
แต่ว่าเราต้องชินแล้วนะ
ก็นิดนึงครับนิดนึง
ครับ
แต่ออกแต่ออกงานคู่ไม่ค่อยตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ไม่ตื่นเต้นแล้วผมช่วงนี้
ไม่เหงาไม่เหงา
ไม่เหงาไม่เหงามีเพื่อนแบบอยู่ข้างๆแบบช่วยกันตอบช่วยกันคุย
เออวันนี้มีความพิเศษเรามีโชว์ด้วยไหม
ใช่ครับวันนี้มีโชว์
ใช่ไหมเออเตรียมโชว์อะไรมาฝากเวทีนี้
ก็เป็นโชว์คู่ของพวกเราด้วยแล้วก็มีโชว์รวม
ใช่ครับไปโชว์ไปโชว์เปิดงานไปโชว์เปิดงานก่อนที่จะประกาศรางวัลครับผม
เตรียมขนาดไหนคะเตรียมพร้อมขนาดไหนนะคะสำหรับโชว์วันนี้
เตรียมพร้อมทั้งงานโชว์
อ่า
แล้วก็ สภาพจิตใจ ว่าเราจะไม่ตื่นเต้น
<laughs>
เออพอมันเป็นงาน Y Award เวลาโชว์ก็ต้องมี moment เสิร์ฟนะ
ครับ
ครับผม
ต้องรอดูครับ
ให้เราดู
รอดู
อ่า
อ่ะซีรีส์เราเป็นยังไงบ้างคะ
ซี
ซีรีส์
ซีเพิ่งเพิ่งจะจบไปครับผมประมาณสองอาทิตย์ก็ดีใจดีใจมากๆแล้วก็แบบว่าเพิ่งผ่านวัน Final อี พี ไปที่เราพวกเราไปดูกับทุกคนอะไรเงี้ยครับผมก็แบบ
ระวังตรงกลาง
เออทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
และสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ล่ะคะ
อ่าสำหรับ อ่า
ซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ไหมครับ
ก็ตามใน trailer เลย
อ่ายังไงอ่ะพูดถึงตอนถ่ายทำ trailer เรา
ครับ
กับเรื่องใหม่เราเป็นไงบ้างคะ
ตอนถ่ายทำเหรอ
ใช่ตอนตอนถ่ายทำ trailer เป็นยังไงบ้าง
เรื่องใหม่
ก็ยังมีความงงๆใน character อยู่ว่าจะไป way ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอทีมเขาสรุปเรื่องราวทั้งหมดมาเพราะว่ามีสองเรื่องมี Moon Love กับเอ่อ Only Friends ครับซึ่ง character จะฉีกแตกต่างกันชัดเจนเลย
Only Friends ครับผม
ซึ่ง Only Friends นี่คือแซ่บมาก ดีมอต่อไปนี่คือดีมากเลย
<laughs>
ดีมอต่อไปนี่คือดีมากเลยยังไงดี
ก็ Dream On ไปก่อนฝันไปก่อนรอดูของจริง
เออของจริงเป็นไง
นั่นสิยังไม่ได้ถ่ายเลยใจเย็นๆแต่ว่าใน trailer ก็ประมาณนั้นเลยครับ
แต่แต่เท่าที่อ่านบทแล้วแรงมากไหมคะบท
บทยังยังไม่ยังไม่มาเดี๋ยวรอทีเดียวเลยดีกว่า
เล่า character ของเราสองคนนิดนึง
อ่าของผมใน Dream On ใช่ไหม Only Friends Dream On ของผมเป็นเอ่อชื่อโรมครับเป็นนักดนตรีเป่าแซกโซโฟนเรื่องนี้เป็นหนุ่มเซอร์เซอร์ที่จะมีความติสประมาณนึงอะไรเงี้ยจะ เขาเรียกว่าไงอารมณ์ศิลปินอาจจะพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้แต่ว่าเผ็ดร้อนแน่นอนครับ
ครับผมส่วนส่วนตัวของผมครับผมชื่อว่าราฟี่ครับผมราฟี่ก็จะเป็น เด็กนักเออเขาเรียกว่าอะไร เอกเอกการเอกการแสดงเอกการแสดงที่แบบว่าอยากได้บทจากพี่พี่ชายของโอมครับผมก็คือแบบเราก็จะทำทุกทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้บทบทนี้มาครับผม
แต่ว่าตอนที่ pilot ที่ออกไปเนี่ยก็คือฟาดกันไม่เบาเลย
ปากปากบวมเลยครับวันนั้น
ครับ <laughs>
จริงๆไม่โกหก
ปะ
มันจะมีซีนหนึ่งที่ผมอยู่หลังพี่มิกแล้วต้องกระซิบอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมพยายามหลบหน้าเพราะว่าปากมันบวมอันนั้นถ่ายกลางวันแต่มันบวมมาตั้งแต่เช้า
อ๋อ
โชคดีที่ตอนครึ่งแรกที่เป็น long take อะเป็นเป็นตอนกลางคืนแล้วมันยุบพอดีกินยาแก้แพ้หรืออะไรพวกนี้ไปครับตอนแรกบวมเป็นลูกเลย
อืม
แล้วแล้วจูบกี่จูบกี่รอบคะถึงได้บวมขนาดนี้
อ่า
มันน่าจะไม่ใช่แค่จูบนะครับ บวมจริง ผมผมว่าผมเสีย self มากเลยนะวันนั้นอ่ะผมบอกผู้กำกับว่าพี่ผมถ่ายเยอะไหมผมผมแบบวันอื่นได้ไหมอ่ะคือมันบวมเป็นลูกเลยครับ ก็ประมาณนั้น
<laughs>
ที่แบบว่าพอถึงเวลาปุ๊บแบบมันก็ยกพอดีใช่ไหม
ใช่ก็ควบคุมร่างกายตุ้ย้
เฮ ยเก่งเกิน <laughs> ครับ
แล้วแล้วแล้วเล้งล่ะคะเล้งเล้งปากบวมไหมคะ
ผมไม่บวมครับผมผมน่าจะแบบ เป็นคนทำให้เขาปากบวม
ว้าย
เพิ่มเลยมากัดผมเอาอะไร
แล้วแล้วแล้วเธอจูบจูบเขาแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่มันดีออนจริง
ก็คือตามก็คือตามบทเขาบอกว่าต้องการจูบแบบเร่าร้อนเราก็เลยแบบพุ่งเข้าไปแบบว่าเต็มที่มันก็เลยแบบอ่ะเกิดแบบผิดคิวนิดหน่อยก็เลยแบบว่าโดนปากบวมไปเลย
อ่ะแล้วแล้วอย่างนี้พอถ้าถ่ายจริงปากจะบวมยิ่งกว่าเดิมไหมคะ
<laughs> ไหวไหมไหวไหมถ้าปากบวมแบบนั้น
กังวลอยู่ครับ กังวล ปากบวมได้ไว้ถ่ายซีนสุดท้ายแล้วกัน
ๆแต่ว่าเลเวลของเรื่องนี้นี่คือ
<laughs>
high สูงแค่ไหน
อะไรนะครับ
เลเวลความแซ่บของเรื่องเนี้ยเพราะแต่ละคู่ดูแบบแซ่บอย่างนั้นเลย
ผมว่าผมต้องดึงสุดกราฟครับเรื่องนี้
อ๋อ ก็เรียกว่ารอดูได้เลยแน่นอนที่สุด
ใช่
ใช่ครับ
เห็นเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบซีรีส์แบบเผ็ดมากๆในแบบของ จี เอ็ม ที วี ที่เคยทำมาเลยนะเรื่องนี้
ใช่มันต้องเพจไหนครับเพจแบบไหน
แต่
เพจแบบไหน
เพจ เพจแบบไหนเหรอ
เพจแบบไหน
เพจแบบ น้ำลายซิปเลื่อน
ถ้าเปลี่ยนเป็นเมนูอาหารเปลี่ยนเป็นเมนูอะไรดีคะ
โอ้โห ไม่พอดีเป็นคนไม่กินเผ็ด
<laughs> เนี่ย
อ่าแต่แต่ตัวละครในเรื่องคือกินกันหมดเลยใช่ไหม
ก็มีมีอ่ามีคู่ของพี่เอิร์ธพี่มิกแล้วก็มีคู่ของพี่พี่จอร์จกับพี่โซปวินด้วยก็เรื่องราวมันจะมีความเขาเรียกว่าไงเราเป็นทีมเดียวกันเนอะเราทำ
ครับผม
เอ่อละครเวทีด้วยกันมันก็จะโยงกันเหมือนเหมือนเวลาเราเรียนมหาลัยอ่ะแล้วเราต้องทำโปรเจกต์กับเพื่อนเราจะไม่คุยกับเพื่อนแค่คนเดียวเราจะต้องโยงกันเป็นกลุ่มนั่นแหละแต่เรื่องราวความแซ่บมันเป็นกลุ่ม
ครับ
มันไม่ใช่แค่หนึ่ง
อย่างวันนั้นน่ะมิกบอกว่าพอเห็นแต่ละคนน่ะแต่ละคนนี่ก็หุ่นไม่ธรรมดามิกเริ่มเครียดแล้วเราส
ครับ
<laughs>
องคนยังไง
ก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันครับ
เออ
ผมก็เตรียมตัวไปเต็มที่ครับผม
ก็เรียกว่าเรื่องนี้ก็คือเรื่องหุ่นเนี่ยจะคนกลับไปฟิตกันหมดแน่นอนมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
แน่นอนครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องมูเตเลิฟครับตอนเก้าวัดปะล่ะอันนี้ก็เป็นอีก
ครับผม
character หนึ่งเลยที่จะฉีกกับ Only Friends Dream On
อ่า
ใช่
ครับ
ก็เรียกว่าพลิกเลย
ใช่แล้ว
เรื่องนี้ก็คือความเบาแบบลงมาแบบ
อาจอาจจะไม่ได้เบาแต่ว่าหมายถึงว่ามันจะเป็นแบบอีกอีกอีกสิ่งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าอันนี้
อีก mood หนึ่ง
อีกมุมหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเราเป็นนักเรียนสองแก๊งที่ไม่ถูกกันอะไรอย่างนี้เราจะได้เล่นแบบว่าตีกันแบบว่า ต่อปากต่อคำกันหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ใช่ครับอีก mood หนึ่ง
ก็เรียกว่าใครรอคู่เราก็คือแน่นอนได้เห็นกันเต็ม
ใช่ แต่เรื่องนี้เรื่องนี้สานฝันผมอยู่นะ
ใช่แล้วครับ
ๆแล้วยังไงเอ่ย
มูเตลูมูเตเลิฟอ่ะ
ยังไงคะ
ผมอยากได้ character แบบนี้มานานแล้ว
นี่
อ่าสานฝันเลยเฮ้ยแสดงว่าปีหน้าต้องรอนะคือเรื่องนั้นก็ดีออนเรื่องนี้ก็สานฝัน
ใช่ ใช่ ก็คนละแบบเลยเพราะว่าอย่างอันนี้ก็สานฝันก็จะได้มีความแบบเฮ้ยเราอยากลองเล่นอันนี้เราอยากเล่นส่วน Dream On จะได้เห็นความเผ็ดในรูปแบบที่ว่าเอ่อเรื่องหลังกล้องอะไรอย่างนี้หรอ
เอ้ย
ที่จะต้องถูกเอามาใช้ในหน้ากล้อง
<laughs>
มั้งไม่รู้
อ่าต้องรอแล้วอันนี้
รอดูครับ
ครับผม
คือเราเริ่มเตรียมตัวกันหรือยัง
ก็มีเตรียมตัวครับก็เริ่มจากที่อย่างที่บอกเลยหุ่นหุ่นเอยเอ่อทำการบ้านเขาเรียกว่าดู character คร่าวๆก่อน แล้วแล้วจริงๆคือคือมันจะไม่ใช่แค่ว่าเราได้รับบทอะไรแล้วก็ไปทำแบบนั้นเลย
ครับ
เราจะมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอย่างเช่นเอ่อพี่นิวครับพี่นิวพูดกับเนาะพี่นิวครับผมได้ reference มาแบบนี้ผมขอลองดูไหมพี่ว่าแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำการบ้านร่วมกันเหมือน research ร่วมกันเลย
ใช่ครับ
เพื่อให้มันออกมามีเสน่ห์ที่สุดในตัวละคร
ก็เรียกว่าพร้อมเลย
ใช่ครับ
ใช่เพราะทางเพราะทางทางพี่นิวเขาก็แบบว่าเปิดเปิดรับทุกอย่างบอกว่าเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าแบบมีแบบอะไรที่อยากใส่เข้าไปหรือว่าแบบมีอะไรที่แบบอยากเสิร์ฟเข้าไปในตัวละครของตัวเองอะไรเงี้ยเขาบอกว่าใส่เข้ามาได้เลยแบบทุกอย่างทุกทุกคนจะ work แบบ together ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ก็แสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะแบบว่านำเสนอสิ่งที่เรามองภาพอยากจะให้ออกมาด้วย
ใช่
ใช่แล้วครับ
อ่าอ่ะงั้นฝากเลยค่ะค่ะฝากให้เราติดตามเลยค่ะปีหน้าเจอกันฉ่ำ
ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยครับผลงานของพวกเราสองคนปีหน้านะครับผมมี Only Friends Dream On นะครับก็คือ Only Friends ภาคสองแล้วก็ มูจะเลิฟครับตอนเก้าวัดบ้านหลา
ครับผม ครับ
ๆโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ถ่ายรูปยังฮะ
<laughs>
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่อยู่นี่ มีแต่กล้องอ่ะ <laughs>
น้องบอกฉันเห็นนะ
แวบไปแวบมา